มันจะถูกที่มัน
พอถึงปั๊บนี่นะ ทางที่ด้านเขารับซื้อของเก่า
พุ่งเลยนะ พุ่งพุ่งพุ่งไปเลย
มาดูดอยลุยแล้วนะ
สอนสอนพี่
เมื่อกี้รู้สึกว่าอ้วนแล้วก็ลงยันเนาะ
อ้วนครับผม
แสงเดือนโลแล้วเล่นทางโต๊ะแล้วนะ
ต้องกินแบบนี้ในแสงเดือน นี่แสงเดือน
ดาวเลยดาว โอ้ที่เหมือนแม่กับลูกมาก
แสงเดือนที่ตัวใหญ่กว่าแสงดาวเข้าตัว
ครึ่งกับครึ่งเลยเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะ
บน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 เร็ว บน บน อ่า บนบนบน ให้เพิ่นกินเลยเพิ่นกินแล้วปุ๊บ ให้กินเลยให้กินเลย
แกะด้วยเหรอคะ
เอาหยิบเอาเลยหยิบเอาเลย บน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  เออกินเลยเด้อ
นั่น
แข็งแรงแข็งแรง
ไปเออเอาเช็ดเออเอา เอาออกมานอกไหม เออเออ นั่นแหละเออ บอกไม่ครัวเขายุดกันไหม มันตั้งตั้งตั้งเลย น้ำมันระเบงอ่ะ
ยะ วาจา วังปะ ทานังอาคัมปะโตปะโมทะ นาคาตังสุมังคลัง ความก้มความ ทังสุ นันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยะชยมังคะเลอปะราชิต
เออแหละมา เอาเนี่ยเออ เออ เอาเออเอา
ทำไมล่ะครับ
ไป
อ๋อไม่ต้องนอนเลย
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน